บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ ความจำเริญประสบแด่ท่านอาจารย์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมฟังอยู่ในที่นี้นะครับวันนี้ ผมจะมานำเสนอ ในหัวข้อ คำว่าให้นะครับ ให้นะครับ ผมยังไม่ทันพูดอะไรเลยผมก็ให้แล้วเมื่อกี้นะครับ ให้สลามนะครับผมให้แล้วนะครับ ครับก่อนอื่นผมจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าให้ก่อนนะครับ ให้ ก็ต้องมีผู้ให้ และมีผู้รับ ให้ในดุนยา ผมแอบถามท่านอาจารย์ ตั้ม ตั้มสันติชนนะครับไม่ใช่ตั้มนั่นนะฮะท่านบอกว่า ให้ในดุนยา หมายความว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์คำว่าให้คือให้โดยเสน่หาอันนี้คือให้ในดุนยา แต่ที่ผมจะนำเสนอนั้น คือให้ในอิสลามคำว่าให้ในอิสลามถ้าให้เป็นระดับธรรมดานะครับเป็นการให้สิ่งของ หรือให้ทั่วๆไปนะครับในภาษาอาหรับใช้คำว่าอะปอให้สิ่งของนะครับหรือถ้าให้ระดับขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเรียกว่าเป็นการให้บริจาค เป็นการให้ด้วยการเป็นบริจาคนะครับก็จะภาษาอาหรับจะใช้คำว่าวะฮาบะ วะฮาบะนะครับเป็นการให้แบบบริจาคหรือถ้าให้ อีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการให้จากระดับบนลงสู่ระดับล่างนะครับ ระดับบนลงสู่ระดับล่างภาษาอาหรับจะใช้คำว่ามานะอา มานะอานะครับนะครับก็จะเป็นการให้ทางภาษาอาหรับนะครับแต่ คำว่าให้ ที่ผมจะนำเสนอ ทุกท่านในที่นี้นะครับเป็นการให้ที่ มวลคู่ศรัทธาทั้งหลาย ประสงค์อยากจะไปถึงตรงจุดนี้นะครับเป็นการให้ที่ครอบคลุมทุกการให้ทั้งปวง ไม่ว่าท่านจะให้ยิ้มไม่ว่าท่านจะให้ทรัพย์สินหรือไม่ว่าท่านจะให้อะไรก็แล้วแต่คำว่าให้ที่ผมจะนำเสนอในที่นี้ก็คือเป็นการให้ที่ สูงสุดที่มวล muslim ทั้งหลายมวลผู้ศรัทธาทั้งหลายประสงค์อยากจะไปถึงตรงจุดนี้นะครับเป็นการให้ที่ออกจากหัวใจของผู้ศรัทธาเท่านั้นนะครับ เป็นการให้ที่สำคัญที่สุดที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของมวล muslim ต่างๆที่ต้องการจะไปถึงตรงจุดนี้คำว่าให้ที่ผมจะนำเสนอในที่นี้ก็คือ ให้ความยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทางภาษาก็เรียกว่า ตักวา จะขอยกคำนูนชีวิตหรือคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวไว้ในซูเราะฮ์ อาลอิมรอน อายะห์ที่หนึ่งร้อยสอง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮ์กล่าวว่า ยาอายุฮัลลซีนะอามานูยาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติ โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรง อัลลอฮ์ด้วย อย่างแท้จริง การยำเกรงอัลลอฮ์ด้วยความแท้จริงนั้นจะยำเกรงยังไงครับเราจะให้ความยำเกรงยังไงเราจะให้ความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ยังไงการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่การหลบหนีไม่เหมือนการเกรงกลัวในสิ่งทั่วๆไปที่เราจะต้องหลบลี้หนีห่างแต่การเกรงกลัวอัลลอฮ์การตักวาต่ออัลลอฮ์การให้ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นเราต้องเข้าหา ต่อพระองค์เข้าหาแนวทางที่ใกล้ชิดต่อพระองค์ว่าทำยังไงเราจะใกล้ชิดกับพระองค์ที่สุดนั่นคือการตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะให้ ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ยังไงมีหะดีษ บันทึกโดยอิหม่าม muslim หะดีษนี้บันทึกไว้ว่าโดยรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮูซึ่งเป็นซอฮาบะห์ที่ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอบูฮุรอยเราะห์ รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอานิ้วชี้ไว้ที่หัวใจและท่านก็บอกว่าความยำเกรงนั้นอยู่ที่นี่ คือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ยำเกรงด้วยหัวใจ การการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากเรายำเกรงด้วยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจแล้ว แน่นอน การกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์เราก็จะกล่าวด้วยหัวใจ การปฏิบัติละหมาดฟัรดูห้าเวลาหรือจะเป็นละหมาดสุนัตต่างๆเราก็จะละหมาดด้วยหัวใจการจะถือศีลอดเราก็จะถือด้วยหัวใจการจะไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่มักกะฮ์เราก็จะประกอบพิธีฮัจญ์ด้วยหัวใจเพราะงั้นเมื่อเรา ตักวาต่ออัลเลาะห์ด้วยหัวใจแล้วแน่นอนการดำรงชีวิตในโลกดุนยาเราก็จะ พบกับความสุขความสงบและ เราจะ ได้รับสวงสวรรค์จากโลกอาคิเราะห์หรือโลกอันถาวร วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยวปรบมือให้กับป๋าเจ๊หน่อยครับ